หว่านข้าวบ่ทัน สวัสดีเด้อจ้ะ นี่แหละอันข้าวปลูกที่อั่น ที่อ้อมหวดน้ำให้เบิ่งมื้อวานมื้อก่อน ว่าง พ่อบ้านยากช่วง เลือกตั้งเนาะ อืม เฮ็ดนาบ่ทัน ยำนาบ่ทันข้าวปลูกที่อั่น ที่อ้อมหวดน้ำ ก็เลยเอาได้ได้เอามาพึ่ง พึ่งมื้อวานนี่ช่วงบ่ายๆเออ หัวแต่สิได้มาอั่น ทิกข้าว <laughs> ทิกข้าวเฮ็ดจั่งใดล่ะอ้อมช้อย กะทิกข้าวจากทางใต้ขึ้นทางเทิงเลยจ้ะตากแดดให้พึ่งแดดเนาะ อ้อมบ่ได้เอากระทะลงมานำ บ่ใช่ปัญหาเลย สองเท้าแข็งขันนี่แหละ <laughs> เห็นบ่จ้ะมันอั่น บ่ มันสิหมู่มันสิเน่า มันออกหน่อเดะ เราต้องเฮ็ดแบบ ทิก ดู๋ๆขวดดู๋ๆให้เพิ่นถูกแดด จั่งซั้นเพิ่นสิเน่านี่ แล้วบัดนี้อั่น ก็แบบว่าถือว่าเพิ่นเพิ่นออกหน่อแล้วอะนะเพียงแต่เฮ็ดให้หน่อเพิ่นแห้ง บัดทีนี้เราก็อั่น มื้อเราสิเอาไปหว่าน เราก็มากรอกใส่ถุง กรอกใส่ถุงแล้วก็ เอาไปจุ่มน้ำ ตื่นเช้ามาก็เอาไปหว่านเลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เพิ่นแห้งบ่ให้เพิ่นเน่าทางล่าง เพราะว่าอ้อม ตากข้าวหนาจักหน่อย แล้วมื้อเช้าอ้อมบ่ได้ลงมา บ่ได้ลงมาพลิกข้าวนะ เนี่ยที่อ้อมถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้มัน บ่ายเท่าไหร่ล่ะ เกือบบ่ายสามแล้ว หัวแต่ได้ลงมาที่เขา เดี๋ยวสิได้อั่น พลิกอีกอยู่จัก อ่ารอบสองรอบช่วงยามมื้อแลง ให้เพิ่นนั่น พึ่งลมก็บ่เป็นหยังจ้ะว่าตั้งแต่อัน ให้เพิ่นแห้งเนาะพึ่งลมพึ่งแดดก็ได้ หมู่หนึ่งก็อัน อยู่นาเด้ อ้อมพึ่งไว้อยู่นา ก็ต้องได้ออกไปนาไปทิก ให้เพิ่นแห้งถ้าเพิ่นบ่แห้งนี่เพิ่น ทางล่างเพิ่นสิหมูเน่าจ้ะใส่บ่ได้เนาะ โอ้ยอ้อมก็ว่าแม่น <laughs> คิดต่อ อาจสิวินเวียนจักหน่อยเด้อคิดต่อว่าย่าเพิ่นอยู่อั่น ทง ว่าแม่นเลาสิมาเบิ่งให้เลาบ่เลาบ่ได้มาทิกให้ เขาหนาจ้ะเฮ็ดให้มันบางๆจักหน่อยก่อน สองเท้าแข็งขันนี่ล่ะเฮ็ดดีเด้ เฮ็ดดีก็อันใส่คาถาอยู่บ่หนัก ใส่คาถาหนักเนาะ หนักมือปวดมือ อันนี้ใส่ เท้าใส่ขาเฮานี่ล่ะเคลียร์เคลียร์เอาโลด วิ่งเวียนจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ อดสะ หลับตาเบิ่งให้กำลังใจกันไปก่อน <laughs> เฮ็ดนาปีนี้ เป็นหูบ่ค่อยลื่นจักอย่างเลย แบบ บ่ลื่นไหลเลย เป็นหูอยากสะดุดจักหน่อย เดี๋ยว ขั้นแรกออมสิมาทิกอีก ว้าย ไก่เคียว่าเป็นหยังเด้ ออมบ่ได้ยากนำไก่เคีย นี่ให้เพิ่นเคลียร์ออกจากมุ้งไปเลยหรือเคลียร์ออกไปไสกะออกไปเลย เฮาจัง ไปหอบเอา <laughs> ถือว่าเขาทำงานให้เฮา เขาเคลียร์เขาให้เฮา มื้อ อื่น มื้ออื่นน่าจะได้กอกจ้ะ ประมาณมื้ออื่นบ่เกินมื้ออื่นดอก อาจจะได้กอกลงน้ำ เอาไปหว่าน ถ้าสมมุติว่าที่จริงน่ะตามตามขวบตามปกติเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิหว่าน มื้อวันวันเสาร์ วันอาทิตย์เลือกตั้งเนาะ บ้านที่นี่อั่น พอบ้านเราเฮ็ด บ่ทันเรายำนาบ่ทัน คลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้จ้าฝากเป็นกำลังแรงใจให้เด้อจ้า สวัสดีจ้า